มันออกเหลืองๆทองๆครับดูทรงหน่อนะครับทรงหน่อก็เราก็ว่ามันสวยดีนะนี่ดู แต่ว่าพอมันแก่จัดๆสีมันก็จะหายไปเช่นกันสีทองทองนี่หายไป สีหายไปก็ดูดีนี่ แต่ว่ายาวๆไปเราก็ยังจะเฝ้าดูจูต่อครับตัวนี้ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรามาอยู่ที่ สวนไผ่ Nanaaphan หนองชะอมปราจีน มาดูอะไรรู้ไหมลุงกลมจะพาดูตัวนี้ครับตัวนี้นะหมกไว้ในสวนได้มาจากเบตงครับ หมกไว้คืออะไรรู้ไหมแล้วบังเอิญนี่ดูทีได้มาจากเบตงเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่บอกชื่อเราอะไรก็ผมก็ว่าเอ๊ะมันอะไรเนาะ อะไรรู้ไหมมันมีทั้งทองทั้งเงิน จะเรียกอะไรดีเนี่ยผมก็คิดในใจก่อนนะคือมันมีชื่อวิทยาศาสตร์อะเห็นเขาพูดอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเรียกง่ายๆคือทองเบตงกับเงินเบตงเนี่ยผากทองเบตงผากเงินเบตงอันนี้ตัวนี้ผากทองเบตงนะอันนี้ผากเงินเบตงนะแต่ยังไงถ้าเกิดใครมีความรู้เนี่ยผมขอความรู้หน่อยแล้วกันว่าตัวนี้จริงๆมันชื่ออะไรแต่ตอนนี้ผมเรียกอย่างนี้ไปก่อนนะทองเบตงเงินเบตงนะนี่เงินนะครับเงินนี่ก็ผมใหม่ๆผมมองว่านี่คือตัวด้ำพร้านะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าโอเคล่ะนะก็เป็นเรียกอย่างนี้แล้วก็ดูนี่ อันนี้ที่คือเราเฝ้าอยู่ผมมองแล้วลักษณะนี้โอเคละอะไรรู้ไหมถ้ามีรากอากาศแบบนี้ก็น่าจะได้ ลักษณะเงินเบตงนะลองดูดิครับอันนี้ที่เมื่อกี้บอกว่ามีรากอากาศคือสามารถที่จะตอนกิ่งได้นะครับแล้วดูลักษณะความหนาดีครับลำก็ตรงนะลำก็ตรงนะครับ เปลือกก็ร่อนไม่ถึงขนาดว่ากอดแน่นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้คือตัวเงินซึ่งบังเอิญนี่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับเรามาปลูกคู่กันมันเลยเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนครับอันนี้ผมได้มาโดยการเขาให้มาไปที่สวนคุณ ที่อยู่เบตงอ่ะนะ เบลีเบตงเขาให้มาตัวคำว่าเงินเนี่ยนะก็คือลายของมันครับดูลายดิครับลายมันสุดยอดเลยมีทั้งเขียวมีทั้งมันจะว่าขาวไหมมันก็ออกขาวแหละนะแต่มันก็ไม่ได้ขาวเพละนะขาวมนๆนะครับแล้วดูทั้งลำเลยครับนะแต่จริงๆลักษณะอย่างนี้ผมเห็นไผ่ทางใต้มีแบบนี้หลายตัวมากแต่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเรามองว่ามันก็เอามาคู่กันเก็บมาคู่กันนะเป็นหมายความเป็นไผ่สะสมอีกตัวครับนี่อีกชัดๆอีกทีนึงเห็นไหมนี่ดูนิ้วปลายนิ้วเลย อะไรเนี่ย นี่ก็คือส่วนที่ขยายพันธุ์ง่ายครับตัวนี้ผ่านละขยายพันธุ์ง่ายนะอันนี้คือไผ่เงินเบตง นะครับ เรียกอย่างนี้ไปก่อนขอบคุณใบลีต่อมาครับตัวนี้ฝีมือผมเองเลยนะครับอันนี้ไปขุดเราเลยในหุบเขาครับในหุบเขาที่เบตงเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับนั่งมอเตอร์ไซค์ไป ตามตูดกับ มอเตอร์ไซค์ของแบรี่เขาก็พาขึ้นไปบน มันเป็นหุบเขาอะนะครับคุณภรรยานี่ไม่ให้ไปเพราะว่ามันอาจจะอันตรายเราก็ตามไปแล้วนี่ผมไปขุดออกมาเองจากในหุบเขาเลยครับลงไปในหุบแล้วก็ได้มานี่แม่มันนี่ ดูแม่มันเก่ามาแล้วเนี่ยได้ประมาณนี้ก็หนาพอสมควรครับและนี่ดูหน่อใหม่มันมาดูลักษณะหน่อครับ ลักษณะหน่อนี่ดูลักษณะหน่อ นะครับ ลักษณะหน่อของเขาเป็นยังไง ออกสีทองทองครับออกใหม่ๆ นะครับหน่อออกทองครับออกทองสวยมากสีสวยครับแล้วมันเป็นลายคล้ายกันเลยแต่มันออกเหลืองเหลืองทองทองครับ มันออกเหลืองเหลืองทองทองครับดูทรงหน่อนะครับ ทรงหน่อก็เราก็ว่ามันสวยดีนะนี่ดู แต่ว่าพอมันแก่จัดๆสีมันก็จะหายไปเช่นกันสีทองทองนี่หายไปสีหายไปก็ดูดีนี่ แต่ว่ายาวๆไปเราก็ยังจะเฝ้าดูจูต่อครับตัวนี้ก็ พึงจะได้มาเอาพึงว่าตื่นเต้นเห็นมันลักษณะปีนี้นะครับปีนี้ แล้วดูดินี่ผมจับนี่คืออะไรรู้ไหมมีเหมือนขนแข็งมีเหมือนจะว่าหนามไม่ใช่หรอกแต่มันเป็นขนแข็งๆนะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมว่ามันน่าจะหลุดไป นะหลุดไป นี่คือตัว ผมเอามาก็คือเรื่องประดับแล้วก็สะสมพันธุ์ละครับตอนนี้นะแต่ดูมาดูต่อครับ มาดูต่อครับอันนี้เราก็เตรียมตัวจะตอนนี่เตรียมตัวตอนคือทำไงนี่เป็นหน่อไม้นะผมตัดยอดไว้แล้วก็เอาไอ้นี่คุมเพราะว่าเรารู้เลยว่าถ้าไม่ทำนี่อย่างนี้ครับนี่คือปัญหา เห็นไหมครับผมไม่ได้คุมนะ นี่คือเน่าครับนี่เสียดายมากเลย ขนาดสูงแล้วนะตัดนะมันยังเน่าเลยแต่อันนี้เราสูงแล้วเราก็แก้ปัญหาโดยการคลุมครับติดแล้วนี่เห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยเราพร้อมจะตอนแล้วต่อไปเราก็จะตอนได้ นะตัวนี้ตอนได้แน่ลองดูนี่ชัดๆครับนี่ดูมุมนี้ครับ มุมนี้ครับนี่ดูนี่ชี้ ถ้าสภาพนี้พูดอีกทีหนึ่งถ้าสภาพนี้ชัวร์ตอนได้แน่ๆ มีรากอากาศแบบนี้นะไม่ยากนะ ก็อันนี้ครับแต่ว่าเราจะเร่งจำนวนก็ขุดก็ได้ค่อนข้างหนาลำก็ตรงนะครับแต่ไม่ถึงขนาดตรงเป๊ะมันอยู่ที่ทางหุบเขาอะนะ แล้วก็เราเห็นว่ามันโอ้โหสูงใหญ่มากเลยมันอยู่ในหุบเขาอยู่กับธารน้ำ นะครับแต่ตรงเนี้ยผมมาดูแล้วตรงหนองชะอมนี่มันก็อยู่ใกล้ๆโอ่งใกล้ๆอะไรมันก็โตระดับหนึ่งแต่เดี๋ยวเราต้องย้ายครับย้ายหมายความว่าแบ่งกอออกไปเพราะนี่เรารอให้มันใหญ่นิดนึงนะเดี๋ยวจะตอนออกไปครับอันนี้ทองเบตง นะครับอ้าว ก็เป็นตัวที่เราสะสมแหละนะครับถ้าเผื่อท่านใดสนใจก็ต้องมาเฝ้าดูนะเพราะว่าผมเองก็ยังไม่มีสารภาพเลยสองก้นเนี่ยยังไม่มีของนะ ให้รู้จักเฉยๆเองว่าตอนนี้มันมีไผ่อะไรที่อยู่ใน collection อยู่ในที่เราสะสมไว้มันเยอะมากครับผมเขียนว่า200เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมได้มาไม่รู้จะเท่าไหร่ทีนี้ไม่อยากไป คือค่อยๆแนะนำออกไปเพราะว่ามันมีหลายตัวครับมีบางท่านเนี่ยมาเฝ้าดูเอามาเฝ้าดูเขาเดินดูเขาเจอปุ๊บอ้าวตัวนี้ยังไม่มีโอเคงั้นเดี๋ยวเรา ค่อยว่าอีกทีเพราะบางทีเราก็ไม่ได้ทำเป็น list เป็นอะไรไว้นะครับ ทองเบตง ไผ่ทองเบตงไผ่เงินเบตงครับฝากไว้ครับฝากให้คนรักไผ่ทุกท่านรู้จักครับขอบพระคุณนะครับในการติดตามช่องของลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับลุงกลมก็ มีพันธุ์ต่างๆมาแนะนำอยู่เรื่อยๆครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ